ป๊าด คือหอมคักแท้ ห่อหมกหอมๆสุกแล้วจ้า โอ้โห ขาวจูนพูนเลย อ้วนรั่วอ้วนรั่ว สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สิมาเฮ็ดห่อหมก ห่อหมกสามอย่างพี่น้อง เห็ดก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้องช่วงนี้ ฝนตกเห็ดหลายๆ แต่ก็ได้กินอยู่ตลอดฤดูกาลค่ะ เพราะว่าเข้าป่า ป่าแมคโครแหน่ ป่าโลตัสแหน่ ป่าตลาดนัดแหน่ <laughs> ได้เห็ดนี่ เห็ดเข็มกับเห็ดอีหยังบุพี่น้อง เห็ดขาวอีหยังนี่ล่ะ มาจากโลตัสพี่น้อง ไปซื้อมา <laughs> เห็นเพิ่นไปเก็บเห็ดก็คิดมัน ไปค่ะพี่น้องลงมือเฮ็ดกินนำกัน ห่อหมกหอมๆ ได้ใบตองมาพร้อม <laughs> ไปพ้อ ไปพ้อคนนั่งขายใบตอง ก็เป็นตาสิโตนสิโตนพี่น้อง <laughs> ก็จะเพิ่นขายห่อละสิบบาท เพิ่นก็เลยว่าเอาสามห่อไหมครับ ผู้ชายพี่น้องไปนั่งขาย เอาสามห่อไหมครับ ยี่สิบห้าบาท เออ ก็เอา <laughs> เป็นเทคนิคการขายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็เก็บมาก็มีแต่ใบตองอันน้อยๆดอกพี่น้อง ซื้อซอยเพิ่น ก็บ่รู้สิเฮ็ดหยังก็เอามาหมกนี่ล่ะ เอามาเฮ็ดหมก <laughs> เดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมเห็ดเตรียมอะไรเรียบร้อย เตรียมผักแล้วเรียบร้อย ซอยหอมตะไคร้ ก็จะบ่ตำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ใช้วิธีการซอยเอา เพราะมันได้หย่ำ มันสิฮู้ว่าตอนไหนเป็นตอนไหนโคโลเคเลใส่กันนะพี่น้อง แต่คันตำก็ละมุนขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็ผักอ่ะ มีไข่ มีใบมะกรูด อ่า ใบแมงลัก ต้นหอม พริกนะคะ พริกแดง พริกเขียว เนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วก็หมูสับ เครื่องปรุงก็มีแค่สามอย่างนะทุกคน น้ำตาล เกลือ แล้วก็ผงนัว จบข่าว <laughs> เรามาคลุกเคล้าค่ะ เอาทุกอย่างส่วนผสมลงไปด้วยกัน กะละมังหน่อยโพด เปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ ขอเปลี่ยนซะ มันสิ มันสิคลุกบ่ได้ มันจะคลุกไม่ได้ ใบมะกรูดบ่ทันได้เด็ด เอาใส่ เด็ดก่อนพี่น้อง บางคนเขาก็จะใส่ปลาร้าเด้อ แต่วันนี้ไม่มีปลาร้าก็เลยเออยกไป เอาใส่แค่นี้แหละ เอาเกลือเพิ่มเป็นความเค็มแทน แล้วก็หยุมเห็ดลงไปเลยพี่น้อง ใส่ไข่ บางคนก็ไม่ใส่ไข่นะคะทุกคน แต่เกใส่ไข่ลงไปเพราะว่า ให้มันได้กอดกันไหมพี่น้อง เป็นตัวเชื่อม ระหว่างเห็ดผักนี่แหละพี่น้อง ให้มันได้กอดลุ้มอุ้มด้วยกัน มันสิละมุน มันสิน่ากินขึ้นนะคะ ปรุงรสเลยพี่น้อง น้ำตาลนิดหน่อย อย่างละช้อนชาช้อนชาก็ได้นะคะทุกคน แต่คลุกเข้าเดี๋ยวจะซิมไปนิดหน่อย เอาแตะแตะลิ้นนิดหน่อย ถ้าพอปลาแหลมปลาแหลม อมเค็มๆจักหน่อยนัวๆก็ถือว่าใส่ได้แล้วค่ะพี่น้องค่ะ ห่อหมกเห็ดสามอย่าง ต่อไปเราก็จะหยุมนะคะ คลุกเคล้าพี่น้อง คนโคเร่โคเร่โคเร่ใส่กันคลุกเคล้าใส่กับหมู ใครไม่มีหมูก็ใช้ปลาได้ ใครไม่มีปลาก็ใช้ไก่ได้ ใครไม่มีไก่ ไม่มีหมูไม่มีไก่ไม่มีปลา ก็บ่ต้องใส่หยังก็ได้ค่ะ ใส่ตะไคร้นี่ล่ะ กับเห็ด ก็เป็นเมนูที่แซ่บๆ อร่อยดีมีประโยชน์ได้เหมือนกันค่ะ เอาผักลงไป บางคนก็จะใส่ผักชีลาว แต่วันนี้หาผักชีลาวไม่ได้ มีแต่คุณตู่ คลุกเคล้าคนโคเร่โคเร่ใส่กันเลยพี่น้องให้มันเข้ากันก่อนแน่ๆเดี๋ยวชิมพี่น้อง เอาแตะใส่ ลิ้นนิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ไปไปห่อหมกกันพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเขาก็ไปห่อหมก ถ้าบ่มีใบตองเขาก็สามารถหมกหม้อได้เด้อพี่น้อง เติมน้ำลงไปแล้วก็ปิดฝา ก็เป็นหมกหม้อ แต่อันนี้ได้ซื้อใบตองช่วยเขามาแล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยเอามาตัด เอามาหมก เอาหมกใบตองพี่น้องก็สิหอมใบตองอีกแบบนะพี่น้อง มันก็จะมีชั้นนอกชั้นในแล้วก็ตัดตองให้มันเรียบร้อยแบบนี้พี่น้อง แล้วก็ไม้กัดกับไม้จิ้มแขวเนี่ยพี่น้อง ไม้จิ้มฟันนี่แหละ เอาไว้กัด ลองไปหนึ่งชั้น แล้วก็สิห่อไปเด้อพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้จักหมกเด้อพี่น้อง ใบตองหน่อยก็ ก็อยากกินห่อใหญ่ๆเด้พี่น้อง เอาตักลงไป ถ้าเฮ็ดห่อหน่อยมันเป็นออเจาะไหม คันเฮ็ดห่อใหญ่มันสิห่อได้บ่ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนนะพี่น้องเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้ ทุกอย่างแก้ไขได้ ห่อเลยพี่น้องห่อหมกแบบสไตล์เราแหละสะดวกใครสะดวกมัน ถนัดไผถนัดมันก็ห่อไปเลยพี่น้อง อุ้มลุ่มไปนำกันนั่นล่ะ <laughs> เฮ็ดอุ้มพุ่มไปนำกันนั่นล่ะ บ่เน้นสวยงามเน้นแซ่บพี่น้อง แซ่บนัว แซ่บนัวครัวเก๋ไก๋ว่าซั่น <laughs> โอ้ใบตองร้องกับสั่นอุดปุดอยู่พี่น้อง เมื่อใดที่มีใบตองแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวสิต่อเอาเนาะ มัน มัน มันห่อบ่ได้เห็นบ่ มันสั่น กัดก็กัดยากพี่น้อง เดี๋ยวใบตองมาต่อกัน เฮ็ดไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไป อันนั้น อันนั้นได้ อันนั้นบ่ได้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยพี่น้อง โอ้ นี่ ได้เหมือนกันเรียบร้อย เนี่ย <laughs> กัดเข้าไป อยู่แล้วอิงติ้งเลย อยู่อิงติ้งเลยพี่น้อง บ้า อะไรมันจะเกินคนเนาะพี่น้อง เสร็จไปแล้วหนึ่งหมก เดี๋ยวอันที่เหลือก็จะที่สิหมกไปเด้อพี่น้องไม่พูดพี่น้องเบิ่งน้ำดอก เอาเนี่ย เห็นบ่งามบ่สมหน้าสมตาสมเกียรติบ่ <laughs> ในจักห่อเสร็จแล้วเรียบร้อยเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้หกห่อพี่น้องจ๋า ไป เอาไปหนึ่งกัน ที่บ้านเก๋ไม่มีซึ้งนะ ซึ้งไม่มาก คือไม่มีเลยอ่ะ ใส่หวดพี่น้อง <laughs> มีแต่หวดหนึ่งเข่านี่แหละพี่น้อง เอาแบบนี้แหละบ้านๆเรา เอาใบตองรองข้างล่างก่อน แล้วเขาก็เอาหมกใส่ แล้วก็เอามาโปะข้างบนอีกค่ะ ใบตอง ฝาปิดค่ะ โอ้โห พอ พอเปิดออกมาก็คือเป็นหอมห่วยๆเลยพี่น้อง <laughs> เจ๊กี่ตัววะนี่ เอาลงหวดปุ๊บสุกปั๊บเนี่ย เออ พี่น้อง หอมหวนหวนเลย อือหือ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกัน ได้หกหม้อ เออ ได้หกหมก ได้หก ได้หกห่อ ห่อหมก ไอเห็ด <laughs> ห่อหก ห่อ ห่อหมก เห็ด ใส่หมู <laughs> เอาเปิดดูซิว่าเป็นตะกินบ่ อือพี่น้องมันหอมหอม หอมหวนหวนอยู่ พี่น้อง พุ่นน่ะ นี่แหละที่เอาไข่ใส่เพราะอะไร เพราะมันได้กอดกันอิ่มปุ่มอย่างนี้เลยพี่น้อง มันสิเห็นละมุนกว่าเดิมพี่น้องมันน่ากิน อืม ถ้าเราเอาปลาร้าใส่มันจะไม่เป็นสีแบบนี้นะ มันจะเป็นอีกสีหนึ่ง สีแบบขุ่นๆหน่อย <laughs> อันนี้มันสีสดใส มาค่ะพี่น้องค่ะ มากินนำกัน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตาม ให้เกนำเด้อค่ะ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป มาพี่น้องมากินนำกัน โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว โอ้โห กัดพริกไปด้วย ใครไม่กินพริกก็เขี่ยออก ใครกินพริกก็กัดหมุมกับใส่ด้วยกันเลย น่ากินไหมคะทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยนะเนี่ย หอมหอม ชิมค่ะ มาชิมค่ะ พี่น้องคะ สุขกายสบายใจมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวกีจะไปซิมแล้ว จะตักให้ทุกคนซิมหรือทุกคนจะซิมเอง ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ ตอนนี้ขอชิมก่อนนะ มีพริก มีลูกโดดเขียวๆด้วยพี่น้อง กัดหม่มกับใส่ด้วยกันเลยนะ โอ้ ร้อนๆ อือหือ ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ดี ดีต่อใจดีต่อสุขภาพ สุกแล้วเรียบร้อยหอมห่วยๆเลยพี่น้อง ไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน สวัสดีจ้า ใครจะชิม เนี่ยตักราดข้าวสวย แกะใส่วางใส่ราดข้าวสวยเลยพี่น้อง กินแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปอีหลีแล้ว หิวข้าวแล้วพี่น้อง